เวลามองตัวเองในกระจกบ่อยครั้งรู้สึกกลัวตัวเองขึ้นมาไม่ทราบว่าเป็นเพราะเหตุใด รบกวนขอคำแนะนำด้วยครับไม่แน่ใจว่าเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างหรือเปล่า หลายคนเป็นอย่างนี้นะก็เป็นสัญญาเก่าๆนั่นแหละไปดูหนังมากนะไปดูหนังผีไปดูหนังอะไรเนี่ยบางทีเราลืมไปแล้วนะ เรา อาจจะไม่ได้คิดถึงหนังอาจจะไม่ได้คิดถึงไอ้ว่าเราเคยไปดูอะไรสยองขวัญมาแต่ว่าทุกครั้งถ้าหากว่านะได้มุมพอดีได้มุมเหมาะได้จังหวะที่แสงมันกำลังสลัวสลัวเตือนให้เกิดระลึกถึงอะไรที่มันสยองสยองที่เราเคยหวาดกลัวขึ้นมา หรือบางทีไม่ได้เกี่ยวกับหนังนะแต่ว่าเป็น สถานการณ์เป็นเหตุการณ์เป็นคืนเดือนมืดที่เราไปพบอะไรน่าหวาดผวาหรือน่าตกใจมาเนี่ยนะเอ่อพอมันเห็นเงาตัวเองในกระจกกระทบตาแล้วก็อาจจะไปเตือนให้นึกถึงความทรงจำสยองสยองที่เคยผ่านพบมานะแล้วก็เกิดความกลัวขึ้นมาได้หรืออีกทีหนึ่ง อันนี้ก็เป็นไปได้ที่ว่า จิตใจของเราเอง มันมีสภาพที่กำลังขุ่นมัวอยู่ คือขุ่นมัวโดยไม่รู้ตัวนะว่าขุ่นมัว มีอาการที่พร้อมจะคิดไม่ดีพร้อมจะคิดร้ายคือบางทียังไม่ทันต้องคิดร้ายนะ แต่ว่าสภาพของจิตเนี่ยมีความพร้อมจะเป็นอกุศลอยู่ พอมองเงาตัวเองในกระจกมันมีความรู้สึกมืดๆขึ้นมาไอ้ความรู้สึกมืดๆนั่นก็ไปกระตุ้นความกลัวขึ้นมาได้ เพราะเวลาจิตของคนเราเศร้าหมองจิตของคนเราเป็นอกุศลเนี่ยมันจะปรุงแต่งหน้าตาให้ดูน่ากลัว หรือว่าส่งกระแสที่มันเหมือนกับ ทำให้ รู้สึกหนาวเย็นขึ้นมาอะไรแบบนั้นเนี่ยนะ มีได้หลายสาเหตุ แต่สรุปโดยใจความก็คือว่าตาเราเห็นรูป แล้วเกิดความรู้สึกหวาดกลัวขึ้นมาเกิดการปรุงแต่งขึ้นมา ถ้าจะเอามาใช้ประโยชน์ในการเจริญสติก็คือให้เห็นว่าเนี่ยให้บอกตัวเองเนี่ยว่า ตาเรากำลังเห็นเงาตัวเองในกระจกอยู่รูป คือเงา ในกระจกของตัวเอง จะด้วยเหตุผลกลใดก็แล้วแต่ตาประจวบรูปนั้นแล้วเกิดความหวาดกลัวขึ้นมาเกิดความสยองขึ้นมา ถ้าหากว่า เราเกิดความกลัวแล้ว ไม่ทำอะไรเลยนอกจากพยายามจะ ทำใจปลุกใจหรือว่าหลบหนีจากภาพในกระจกไปนะความกลัวมันก็จะเกาะใจอยู่อย่างนั้นไม่เกิดปัญญาไม่เกิดความรู้อะไรขึ้นมา แต่ถ้าหากว่าเราแค่บอกตัวเองพากไปนะพากไปสั้นๆเลยว่า นี่ตอนนี้ตาของเราประจวบกับรูปอยู่ แล้วรูปนั้นกระทบให้ใจเนี่ยเกิดปฏิกิริยาเป็นความกลัวขึ้นมา พอเราสามารถเห็นได้ ว่านี่ปฏิกิริยาความกลัวหน้าตาเป็นแบบนี้นะ มันก็จะ เกิดความรู้ขึ้นมาชั่วขณะนั้นนะว่า ความกลัวไม่ได้ เกาะใจเราอยู่มาตั้งแต่เริ่มต้น มันมันมาเกาะใจเราตั้งแต่ตอนที่ตาไปประจวบกับรูปความรู้ตรงนี้สำคัญมากความรู้ที่เป็นประสบการณ์ตรงสู่จิตนะไม่ใช่คำอธิบายที่ผมกำลังพูดให้คุณฟังอยู่แบบนี้นะแต่เป็นการรับรู้ตรงๆณขณะที่ความกลัวมันเกิดขึ้นเลย มันเห็นเลยว่าเนี่ยตาไปเล็งอยู่กับ กระจกเงาแล้วเห็นภาพตัวเองขึ้นมาเกิดความกลัว ในความกลัวนั่นแหละนะพอถูกรู้ปุ๊บว่าเออเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นมาก่อนมันเพิ่งมาเกิดขึ้นตอนที่ตาไปประจวบกับรูป มันจะเห็นว่าความกลัวนั้นเป็นปฏิกิริยาทางใจอันเกิดจากการที่ตาไปเล็งกระจกเงา นะ มันมันไอ้ความรู้ตรงนี้สำคัญมาก มันจะไม่รู้สึกว่าความกลัวเป็นสิ่งที่ จะเกาะติดอยู่กับเราตลอดไป แล้วความกลัวเนี่ย ทั้งหลายทั้งปวงนะมันก็คืออาการปรุงแต่งของใจเท่านั้นเอง ไม่ได้มีอะไรที่มันเล่นงานเราอย่างแท้จริง นอกจากความกลัวเล่นงานจิตใจ เนี่ยตรงนี้นะที่ มันจะเป็น สิ่งที่เป็นประโยชน์อย่างแท้จริงนะเวลาที่เรา อาจจะเอามาใช้ในการเจริญสติ ทุกอย่างเนี่ยมันสามารถที่จะเอามาใช้เจริญสติได้หมดแหละสักแต่ว่าเราดูเป็นหรือเปล่านะถ้าหากว่าเราดูเป็นเนี่ยทุกอย่างมีประโยชน์หมดทุกอารมณ์มีประโยชน์หมดโดยเฉพาะอย่างยิ่งอารมณ์ที่ใจไปให้ความสำคัญกับมัน นะ อ่าเดี๋ยวพอดีว่ามีอะไรขัดข้องทางนี้นิดหน่อย ผมผมขอเวลาสิบนาทีนะเดี๋ยวผมจะไม่ตั้งเป็นเอ่อ status ใหม่ขึ้นมานะขอเวลาสิบนาทีแล้วเดี๋ยวผมจะจะ on on air อีกทีนะครับ ก็มาต่อกันนะครับเอ่อ อันนี้ผมไม่ได้ตั้ง status ใหม่ ก็เข้าใจว่าหลายคนคงต้องเข้ามาฟังทีหลังเอานะเมื่อกี้ขัดข้องนิดหน่อยนะก็ขออภัยด้วยเพราะว่านี่ก็เรียกว่าเป็นการจัดกันแบบบ้านๆจริงๆนะมีปัญหาอะไรในในบ้านในเรือนก็บางทีต้องขอ เอ่อขอตัวไปทำธุระชั่วครู่นะครับ เอ่อเมื่อเมื่อครู่นี้คำถามเกี่ยวกับเรื่องของความกลัวเงาตัวเองในกระจกนะก็ มีเสียงขานรับมาใน status ปัจจุบันเลยทีเดียวว่า เป็นกันเหมือนกันนะ จริงๆแล้วเงาตัวเองในกระจกเนี่ยมันบอกได้อย่างดีเลยว่าตัวเราไม่ใช่เรานะ เงาที่เห็นเนี่ยมันเป็นแค่สิ่งที่บอกว่าอนัตตา ที่อยู่ติดตัวของเราเนี่ยมันเป็นยังไงอยู่อยู่ในสภาพที่น่ากลัวหรือว่าน่ารักถ้าหากว่าจิตเป็นกุศลถ้าหากว่าจิตมีความสว่างอยู่นะไม่มีทางกลัวหรอก แต่จิตมีแนวโน้มที่จะเป็นอกุศลหรือว่าสภาพปรุงแต่งรอบด้านนะรวมทั้งร่างกายหน้าตามันพร้อมที่จะเป็นอกุศลก็เลยก่อให้เกิดความรู้สึกกลัวขึ้นมาความกลัวเนี่ยนะโดยโดยหลักแล้วโดยโดยมูลเหตุของความกลัวเนี่ยนะก็คือความโกรธนั่นแหละ ถ้าหากว่าไม่มีโทสะถ้าหากว่าเราปราศจาก สิ่งขุ่นข้องหมองใจไม่มีอกุศล อยู่ในจิตใจแล้วเนี่ยนะไม่ไม่สามารถปรุงแต่งใจได้แล้วเนี่ยความกลัวไม่มีทางปรากฏเลย ลองสังเกตเถอะถ้าหากว่าจิตใจของเรากำลังสบายอยู่จิตใจของเรากำลังสว่างอยู่จิตระจิตจิตใจของเรากำลังมีความเป็นบุญมีความเป็นกุศลอยู่เนี่ยนะมันจะรู้สึกว่ามีความสุข มีความอบอุ่นใจ มีความรู้สึกว่าเราเนี่ยมีความสามารถจะเพื่อแผ่ความสุขความปลอดภัยที่อยู่ในใจเนี่ยออกไปกว้างๆออกไปให้ใครที่อยู่ในโลกรอบด้านก็ได้นะนี่คือลักษณะของใจที่เป็นกุศล ถ้าหากว่าเราเห็น เงาตัวเองในกระจกแล้วเกิดความกลัวนะให้สันนิษฐานว่า ใจของเราพร้อมจะเป็นอกุศลอยู่ ก็บอกตัวเองไปก็แล้วกันว่าอนัตตากำลังปรากฏโดยความเป็นอกุศลนะ เราดูให้มันเข้าใจเราดูให้มันเห็นว่าตาประจวบกับรูปที่ไม่น่า อุ่นใจแล้วเนี่ยนะก็เกิดความกลัวขึ้นมาเกิดความร้อยรัดเกิดความรู้สึกบีบหัวใจขึ้นมาเกิดความรู้สึกมืดมืดขึ้นมาอะไรก็แล้วแต่ที่มันปรากฏพร้อมกับความกลัวเนี่ยนะ ที่สุดแล้วเนี่ยมันมันก็มาลงที่จิตใจนั่นแหละ จะเป็นความตื่นเต้นจะเป็น ลักษณะอะไรที่มันชวนให้นึกถึง สิ่งสยองขวัญอะไรทั้งหลายเนี่ยมันมันมาลงที่เดียวนะที่ใจนี่แหละ